เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน ปฏิบัติสำคัญที่สุด พระพุทธเจ้ามีพระประสงค์จะให้พวกเรามีความเพียร พยายามปฏิบัติ เจริญรอยตามพระองค์ มากกว่าที่จะมามัวบูชาพระองค์ เมื่อเรารู้แนวปฏิบัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวก ดังที่กล่าวมาข้างต้นนี้แล้ว เรามีหน้าที่จะต้องพิจารณา ไตร่ตรองดูว่า เราจะทำอย่างไร เราเพียงท่องจำ อิติปิโสภควา ไว้กระนั้นหรือ หรือจะพยายามนึกคำแปลไว้ให้เข้าใจด้วย และระลึกถึงพระคุณเหล่านี้เนืองๆดังนี้หรือ เราไม่พึงกระทำอะไร ยิ่งไปกว่านี้หรือ ในปัญหาเหล่านี้ ขอให้เราส่งใจ ไประลึกถึงพระโอวาทในเรื่องบูชา บูชามีสองอย่าง คือ หนึ่ง อามิสบูชา คือบูชาด้วยเครื่องสักการะอย่างหนึ่ง สอง ปฏิบัติบูชา คือบูชาด้วยการปฏิบัติอย่างหนึ่ง ในการบูชาทั้งสองอย่างนี้ พระองค์ทรงสรรเสริญว่า ปฏิบัติบูชา ดีกว่าอามิสบูชา เมื่อคิดทบทวนดูเหตุผล ในพระโอวาทข้อนี้แล้ว เราจะเห็นได้ชัดทีเดียวว่า พระองค์มีพระประสงค์จะให้พวกเรา มีความเพียรพยายามปฏิบัติ เจริญรอยตามพระองค์ มากกว่าที่จะมามัวบูชาพระองค์อยู่ หาไม่ พระองค์จะตรัสเช่นนั้นทำไม และโดยในอันนี้เอง จึงเป็นที่เห็นได้ว่า แม้เวลานี้จะเป็นการล่วงมาช้านาน จากที่พระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ก็ไม่มีอะไร เป็นข้อห้ามว่า ผู้ที่ปฏิบัติตามจะไม่ได้รับผลอย่างที่ท่านได้รับ นอกจากคำกล่าวอ้างของคนเกียจคร้าน ข้อนี้มีคำว่า อากาลิโก ในบทธรรมคุณนี้เอง เป็นหลักฐานยันอยู่ว่า ธรรมของพระองค์ ผู้ใดปฏิบัติตาม ย่อมจะเกิดผลทุกเมื่อ ไม่มีขีดขั้น พระอริยสาวกทั้งหลายนั้น ฐานะเดิมก็เป็นมนุษย์ปุถุชนนี้เอง แม้องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็เช่นกัน ไม่ใช่เทวดาอินทร์พรหมที่ไหน แต่ที่เลื่อนขึ้นสู่ฐานะเป็นพระอริยะได้ ก็เพราะการปฏิบัติเท่านั้น แนวปฏิบัติอย่างไหนถูก พระองค์สอนไว้ละเอียดหมดแล้ว ปัญหาจึงเหลือแต่ว่า พวกเราจะปฏิบัติกันจริงหรือไม่เท่านั้น ดังที่พรรณนามานี้ ก็จะเห็นคำตอบในปัญหาข้างต้นได้แล้วว่า เพียงแต่จะท่องจำ อิติปิโสภควาไว้ หรือเพียงแต่ระลึกถึงพระคุณเหล่านั้น จะยังไม่พอแก่พระประสงค์ของพระองค์ กิจที่เราควรทำอย่างยิ่ง จึงอยู่ที่การปฏิบัติของท่าน ตามแนวปฏิบัติของท่าน เนื้อหาจากพระธรรมเทศนา เรื่องพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เทศไว้เมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำ ภาษีเจริญ